ทำไมถึงมีริ้วรอยเมื่ออายุเพิ่มขึ้น ตอนก่อนอายุ ยี่สิบห้า จะยิ้มกว้างตาหยีแค่ไหน ผิวก็ยังเต่งตึงเนียนใส นั่นเป็นเพราะชั้นผิวประกอบไปด้วยเซรามายด์ซึ่งเป็นตัวเชื่อมให้ผิวเรียบเนียน เซลล์ผิวแน่นชิด รูขุมขนกระชับ แต่เมื่ออายุมากขึ้น เซรามายด์ผลิตน้อยลง ทำให้เกราะป้องกันผิวอ่อนแอลง เกิดเป็นปัญหาผิวมากมาย เช่น รูขุมขนกว้าง ริ้วรอยก่อนวัย ผิวหย่อนคล้อย ผิวแห้งกร้าน อ่อนแอและแพ้ง่าย ครีมน้ำมันม้าทองคำ NOWSO มีเซรามายด์ที่ได้จากไขมันของน้ำนมม้า ที่คล้ายกับผิวคนเรามากที่สุด เมื่อทาแล้ว ครีมจะเข้าไปฟื้นฟูผิวอย่างรวดเร็ว ช่วยผิวนุ่ม ชุ่มชื้น ลดริ้วรอย รูขุมขนกระชับ ผิวแข็งแรง เหมือนเด็กอีกครั้ง NOWSO